สำหรับวันนี้ เช้าวันนี้เราก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่จากทางสวน เป็นน้ำตาล อ่า ก็ตั้งใจทำให้เป็นน้ำตาลปี๊บอะก่อนหน้านี้มันก็เป็นน้ำตาลปี๊บ แต่ไม่รู้ว่าชุดที่เราเริ่มใช้บรรจุภัณฑ์ที่เรา จะจะใช้ขายเนี่ยเราจะเราจะใช้อ่ะเนี่ย กล่องประมาณเนี้ย บรรจุภัณฑ์ประมาณเนี้ยเพื่อที่จะขาย เราก็เริ่มบรรจุเมื่อคืนแล้วไม่รู้ว่า ข้างในอ่ะมันเป็นเนื้อน้ำตาลปี๊บหรือว่ามันแข็ง <laughs> ก็เลยตั้งใจจะมาเปิดดูพร้อมๆกันกับแฟนเพจเลย นี่เป็นน้ำตาลปี๊บจากอ้อย เดี๋ยวเราจะลงกรรมวิธีการทำ เห็นไหม น้ำตาลปี๊บแท้ต้องมีหมดนะ น้ำตาลแท้ มันเข้าไปเมื่อกี้นะ มันไม่ได้อยู่ข้างในอยู่แล้ว มันเป็นฝา ฝาล็อกอย่างดีเลย แต่ว่ามันไปอยู่ในขอบฝาไง ออกมาออกมา อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า เนื้อมันแข็งเกินไปไหม เพราะถ้าแข็งเกินไปมันก็เป็นน้ำตาลก้อนหรือไม่เราก็จะทำให้เป็นน้ำตาลสีลำได้ แต่ถ้ามันไม่แข็งมากมันก็จะเป็นน้ำตาลปี๊บที่แบบ ที่พอดี นะ มันก็เกือบแข็งนะ แต่ก็ยังจัดอยู่ใน ขั้นตอนของการทำเป็นน้ำตาลปี๊บ เป็นปี๊บที่หนืดขึ้นหนืดหนืดขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง นี่เห็นไหม เนี่ย เป็นเนื้อ อ่า ยังเป็นเนื้อทรายอยู่ นี่ นี่ โอเค นี่คือหอมหวาน สำหรับน้ำตาลปี๊บ อ่า ของ ทางสวนเราเนี้ยจะเป็น น้ำตาลปี๊บจาก อ้อยสุพรรณห้าศูนย์ อ้อยสุพรรณห้าศูนย์นี่ก็คือมันจะมีความหอม มากเป็นพิเศษ กลิ่นหอมหวาน แล้วรสหวานมันก็ กลิ่นหอมรสหวานต้องบอกแบบนี้ รสหวานมันก็แบบ ต้องที่จริงแล้วก็อยากให้ชิม เรื่องเด่นนี้คือเรื่องกลิ่นหอมบอกเลยว่าถ้าเอาไปทำ ขนมไทยอ่ะ มันจะละมุนมากจริงที่เราทดสอบแล้วเดี๋ยวจะเราจะมีรีวิวการทำลอดช่อง ให้แฟนเพจได้ดูกันอีกทีนึงแต่ตอนนี้เราเรามาเสนอตัวน้ำตาลก่อน นี่ เห็นไหม ตักลงไปได้เห็นไหมนี่เป็นเนื้อ มันถือว่าโอเคเลยนะ ก็ อยากให้ ยังไม่ตั้งราคาจริงๆแล้วเรารอ งานช่างตวงวัดเราอยู่ <laughs> เดี๋ยวเราจะออกมา ประกาศอีกทีว่า กระปุกเท่านี้น้ำหนักเท่าไหร่แล้วเราจะตั้งราคาอยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้เป็นอ้อยอินทรีย์แล้วก็ผ่านกรรมวิธีการ กวนจากกระทะแบบธรรมชาติเลยนะเป็นแบบสูตรน้ำอ้อยน้ำเอ้ยน้ำตาล น้ำอ้อยกวนเพื่อมาเป็นน้ำตาลปี๊บเดี๋ยวเราจะมีน้ำตาลก้อนแล้วก็น้ำตาลสีลำออกมาเสนออีกทีหนึ่งแต่วันนี้เรา ขอเสนอน้ำตาลปี๊บก่อนนี่ อ้อยก็คือปลูกเอง ถ้าถามก็คนก็ส่วนตัวก็มั่นใจอะว่าไร้สารพิษเพราะเราไม่ได้ใส่ไม่ได้ใช้สารพิษในไร่ อ่าแล้วเรา ปลูกจากวิธีก็แต่เราไม่ไม่ได้รับประกันว่าอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเราไม่รู้ว่า อ่าเขาเรียกอะไรปัจจัยภายนอกที่แบบ ลอยมาที่อะไรมากระทบคือแปลงเราไม่ไม่ได้ปิดกันขนาดนั้นแต่เราอยู่บนที่สูงที่น้ำไม่สามารถไหลผ่านได้แล้วก็ก็ เราเองก็ไม่ได้ใช้สารเคมีในในการปลูกในการดูแล นี่ก็ถือว่าจะปลอดภัยในระดับหนึ่ง สำหรับน้ำอ้อยที่ได้ออกมา ก็น่าจะมีความปลอดภัยที่สูงขึ้นไปอีกมากกว่าการที่แบบเขาเรียกอะไรน้ำตาลที่ไปขัดฟอกอะไรประมาณนี้ก็คือนี่เป็นน้ำตาลบริสุทธิ์จากน้ำอ้อย แล้วเราจะมาเสนอวิธีการทำกันอีกรอบหนึ่งให้แฟนเพจได้ดูกันเดี๋ยวก็ขอจบคลิปน้ำตาลปี๊บจากอ้อยสุพรรณห้าสิบไว้เท่านี้ก่อน